60 บาทค่ะธรรมดา 50
โหเอาพิเศษดีกว่า <laughs> โคตรเยอะเลยท่านผู้ชมดูดิ เครื่องแน่นมากค่ะ มีไหมอ่ะ
ยังไม่มี
อ๋อยังไม่มีนะคะ
จ้า
นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ ตอนนี้ตักอยู่กันที่อำเภอบ้านนานะคะ ตักมาตลาดใหม่เนาะเป็นตลาดหน้าวัดกระดานนะคะอำเภอบ้านนานะคะ จังหวัดนครนายก นะคะพูดถูกวันนี้พูดถูกนะคะก็วันนี้เช่นเคยกับท่านผู้ชมวันนี้ตักมีร้านอาหารเด็ดที่จะมาแนะนำนะคะ เป็นเมนูแซ่บๆนะวันนี้นะ ก็คือร้านส้มตำ101นะคะ พร้อมกับไก่ย่างนะคะ น่าทานน่าทานนะคะ ย่างกันสดๆเนาะไปเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศกันดีกว่านะคะ
เรามียังไม่มี ยังไม่มีครับเราเลือก
เนี่ยน่าทานมากๆนะ
เอาแปด ข้าวเหนียวสอง
เป็นร้านของ เจ้แอม นะคะ
แปดข้าวเหนียวสอง
ก็ไก่ย่างกันนะท่านผู้ชม ร้อนๆนะคะ ย่างกันร้อนๆนะคะเนี่ยมีไก่ย่างด้วยนะคะ แล้วก็ ส้มตำนะคะ นี่ค่ะ
ได้เลย
ส้มตำของ เจ้แอม นะคะ อันนี้เป็นเมนูทางร้านนะท่านผู้ชมเนี่ยของ เจ้แอม นะก็จะมีตำไทยนะคะ ราคาเริ่มต้นที่40 บาทนะคะ ถึง100 บาทก็คือตำป่ากุ้งสดนะนี่ วัตถุดิบแน่นมากจ้ะนี่ วัตถุดิบคือแน่นมากนะจ๊ะแม่นี่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือ เจ้แอม นะคะ เราก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะสวัสดี เจ้แอม ด้วยนะคะ จ้า ตามสบายจ้ะ signature น่าจะเป็นตำป่าแน่เลยค่ะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตำป่านะคะท่านผู้ชมตำป่ากุ้งสด100 บาท
10 บาททุกอย่างเลย
อันนี้เป็นตำอะไรอะคะพี่แอม
อันนี้เป็นตำป่าค่ะ
ตำป่านี่ ราคาเท่าไหร่ที่ตำป่าเนี่ย
ป่า 50 บาทค่ะ
อ๋อ50 บาท
ส้มตำได้ไหม เอา
พี่แอมเริ่มเปิดร้านกี่โมงอะ
บ่าย 2 โมงครึ่งค่ะ
จ้ะถึง
เต็มที่ก็บ่าย 2ถึงทุ่มครึ่งค่ะ
ทุ่มครึ่งเนาะ
ค่ะ
10 บาท
บ่าย 2ถึงทุ่มครึ่ง
วัตถุดิบนะท่านผู้ชมดูดิ โคตรแน่นเลยนะคะ อันนี้เป็นเมนูตำป่านะคะ
50 บาทครับ
พี่แอมอยู่นี่วันอะไรมากนะคะ
จันทร์อังคารศุกร์ครับ
มีจันทร์อังคารศุกร์ค่ะ
3 วันเลยเนาะ
ค่ะ
จ้ะ โห พี่แอมเยอะมากเลยนะนี่ค่ะเต็มถุงเลยนะ50นะพี่
จ้า
นี่ดูดิท่านผู้ชม จุกมาก
เอาไปบอล
<laughs> ทานได้แบบ 2-3 คนแบบสบายๆนะคะราคา50 บาท
50 90ค่ะ มีอันนี้ด้วยนะคะ90 110 บาทค่ะ
ค่ะสวัสดีพ่อค้านะคะทางด้านนี้เป็นไก่ย่างค่ะท่านผู้ชมราคานี่มีเท่าไหร่บ้างคะพี่ตรงนี้
ครับ 10 บาททุกไม้เลย
10 บาททุกไม้โอ้นี่ท่านผู้ชมดูพี่นี่ ย่างเตาถ่านนะคะ ไม้ใหญ่ๆกันเลยค่ะ
บาททุกอย่าง
ค่ะแล้ววันอื่นนี่พี่ไปขายที่ไหนคะพี่
วันอื่นเหรอ
จ้ะ
อยู่ที่แก่งคอย
แก่งคอย
ใช่
วันพุธเหรอคะ
ใช่ จำกันไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
จำไม่ได้พี่ เฮ้ยท่านผู้ชมปกติอะเราไปถ่าย พี่เขานะแต่ที่แก่งคอยไม่มีส้มตำ
ใช่ มีแต่วันเสาร์วันพุธไม่ได้ขาย
ใช่ไหมอ๋อหนูจำได้แล้ว แต่เราถ่ายไปสักประมาณว่าเป็นปีแล้วนะ
โอ้หลายเดือนแล้ว
เป็นปีแล้วนะท่านผู้ชม
เป็นปีแล้วเป็นปีแล้ว
ค่ะ FC ที่จำกันได้ก็ <laughs> คอมเมนต์ได้นะคะ <laughs> จำกันไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ ปกติเดี๋ยวจะขายแค่ไก่ย่างค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าที่นี่คือขายส้มตำด้วยนะคะ แก่งคอยก็แค่2ที่นะพี่
ใช่
อ๋อ
อันนั้นเลือกเลยพี่ยังไม่มีของใคร
มีกันไม่ได้ค่ะท่านผู้ชมคือเราไปแบบว่าหลากหลายที่มากนะคะ <laughs> จำไม่ได้จริงๆค่ะพี่
เอาวันนี้หยุดเหรอไม่ได้ขายเหรอ
จ้าวันนี้หนูหยุดวันนี้หนูไม่ได้ขายก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์หนูจะขายที่
ทางรถไฟใช่ไหม
ใช่ค่ะทางรถไฟแล้วก็วันธรรมดาหนูก็จะไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ
แล้ววันพุธที่ไม่ได้ขายก็น้องมันไปขายไงไอ้โรดอ่ะรู้จักไหมไอ้ที่สักลายแขนอ่ะ
อ๋อจ้ะ พี่โรด
เออ วันพุธมันไปขายแต่ที่มันไม่เข้าแล้ว
อืม ก็รู้จักกันใช่ไหมคะ
ก็ หลานเป็นพี่น้องกัน
อ๋อ
พี่น้องกันหมดเลยแถวทางรถไฟนั่นเออ
พี่น้องกันหมดเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> สูตรเดียวกันสูตรเดียวกันนะคะ โห10 บาท
แล้วไหนบ้าง
อ๋อ ลูกค้าพี่แอมเขาเยอะมากเมนูข้างในนะคะ จำไม่ได้จริงๆพี่
ใช่ไหม
ใช่
เราจำตัวเองได้อยู่
จำแบบจำไม่ได้จริงๆอะนะผู้ชม <chuckles> อันนี้ตำอะไรคะพี่แอม
อันนี้เป็นตำป่าค่ะ
ตำป่ารัวๆค่ะ โอ้วัตถุดิบ พี่แอมวันนึงหมดไหม
หมดค่ะ
โอ้ ไม่ธรรมดาค่ะ แต่แก่งคอยจะมีวันเสาร์ส้มตำจะมีวันเสาร์
จ้า ใช่ค่ะ ของพี่ตำอะไรนะคะ ปูปลาร้าค่ะปูปลาร้าไม่ค่อยเผ็ด ค่ะ
โอ้โห
ถุงนี้จะเยอะกว่าเมื่อกี้ถุงนี้พิเศษ
พิเศษเท่าไหร่พี่แอม
พิเศษ60 บาทค่ะธรรมดา 50
โอ้เอาพิเศษดีกว่า <laughs> โคตรเยอะเลยนะผู้ชมดูนี่ <chuckles> เนี่ยถุงเบลเลอร์เลยค่ะ
60 บาท
ราคาก็เริ่มต้นที่
โอนนะคะ ได้ค่ะได้โอนตรงนี้เลยค่ะสแกนตรงนี้
ถ้าตำธรรมดา40เนาะพี่แอมเนาะ
ค่ะปูปลาร้าธรรมดา40 บาท
จ้ะ
โอนแล้วนะคะค่ะค่ะ
เส้นมะละกอเต็มตะกร้าเลยนะคะมะละกอสับเองด้วยนะท่านผู้ชม
มะละกอสับเองค่ะ
สุดยอดค่ะ
ชาไต้หวันค่ะ
พี่แอมขายมานี่กี่ปีแล้วนะ
20 ปีได้แล้วค่ะ
โอ้20 ปีได้แล้วอ่ะ
ค่ะ
เรามาก็ประมาณ6จากสระบุรีประมาณ60 โลนะท่านผู้ชมตรงนี้
ใช่ใช่ประมาณ 60ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ จะประมาณ60 โลค่ะ จะมาหลายรอบแล้วเนาะแต่
ยังไม่มีของใคร
<laughs> ด้วยบรรยากาศนะพี่เลยไม่ได้มาค่ะสั่งได้ค่ะ
ตำป่า ค่ะ ตำป่านะคะ
โอ้ท่านผู้ชมวัตถุดิบคือแบบ หมดทุกวันน่ะ
ค่ะ
โหสุดยอดมาก
บาททุกอย่างครับ สองเหรอ บาท
ตำป่ารัวๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องแน่นมากค่ะ อือหือ ใส่จุกๆค่ะ โอ้ สั่งได้นะคะลูกค้า
แม่ค้าจะไม่มีเวลาคุยด้วย
จ้าไม่มีเวลาคุยเลยค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่5 โมงเย็นนะคะ
เดี๋ยวเป็นแม่ค้าจะลืมเมนูได้แล้วค่ะตำป่า
ใช่ค่ะ
ปูปลาร้าจ้าแป๊บนึงนะคะ
โอ้ ตลาดที่นี่เป็นแบบเขาเรียกว่าแหล่งชุมชนเนาะท่านผู้ชม ที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรตลาดไม่ใหญ่นะคะแต่ว่า
อะไรนะคะ
เป็นแบบตลาดแบบชาวบ้านชาวบ้านนะแล้วก็ของตรงของทานที่เนี่ย
ได้ค่ะ
เป็นแนวแบบชาวบ้านเอามาขายเนาะ
ใส่โฟมเลยนะคะ
ตำป่า signature นะท่านผู้ชม
บาททุกอย่างเลือกเลย
หอมเหมือนมะกอกนะพี่แอม
อืมไม่มียังไม่มีไม่มีจ้า
มีไหมอ่ะ อ๋อยังไม่มีนะคะ หอมอะไร <laughs> ข้าวหรือเปล่าไม่รู้
หิวข้าวแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้นี่ 50บาทท่านผู้ชมเนี่ย
ยืนไปยืนมาหิวข้าวแล้ว
เออนี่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 เต็มถาดกันเลยทีเดียวค่ะว้าว
แต่เมื่อกี้โอ้โห
มาทานประจำไหมพี่ แซ่บไหมพี่แซ่บแซ่บนัวไหม
อันนี้ชอบตำป่าอันนี้แต่ว่าอันนี้
อืม
จะมาใหม่
ลูกสาวกิน
จ้ะ
มาเมื่อกี้
อ๋อ
300 400
ตำอะไรคะ ตำหอยดองค่ะ ค่ะ ปลาร้าหอยดองนะคะ
อันนี้ของใครบ้าง มีไหม มีไหม
มีตำปูปลาร้าด้วยนะคะ
ใช่ป่ะ แค่นั้นนะ
อืม หอม
ใช่
ข้าวเหนียวกี่ห่อ
หอมปลาร้ามากอะท่านผู้ชมหิวคงหิวข้าวกันเลยทีเดียวอ่ะ
มีไหม
จ่ายพี่เขาพี่เขาคิด ของพี่ไก่กี่ไม้คะ อันนี้เนาะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวด้วย80 บาทค่ะ
ตำหอยดองค่ะต่อไปนะคะ50 บาทค่ะท่านผู้ชมหอยดอง
ค่ะปลาร้าหอยดอง
จ้า มีขนมจีนด้วยค่ะ
เอาปูปลาร้าเผ็ดน้อย จ้า
โชคดีไปพายุเข้าไม่โดนพายุวันเนี้ย หมุนมาตลอดทางเลยขับรถมา ไปทางไหนก็ไม่รู้ธรรมดามันเข้าวันนี้เนี่ยมันตกแต่เมื่อเช้าเมื่อคืนแล้วนะ ไม่รู้ดีมันไม่ตก นี่เกินไป
พี่แอมมะละกอวันหนึ่งกี่โลอะขายดีๆเนี่ย
มาไกล
30 โลค่ะ
โอ้
ไปมาโดนฝนไม่งาม
แล้วเส้นคือสับเองด้วยนะท่านผู้ชมสุดยอดมากๆค่ะ
บ้านกันมันจะหนาวหนาวหน่อย
หอยดองค่ะ
ใต้เขาก็
โอ้ ให้เยอะมากนะพี่ ให้เยอะมากเลยอะ
เย็นมากเมื่อวานเย็น
ของพี่ปลาร้าเผ็ดน้อยนะคะ 40
อ่ะ ท่านผู้ชมมาค่ะตำป่านะคะของร้านพี่แอมนะคะเมืองตำป่า101ชื่อร้านเนี่ย50โอ้โหเยอะมากๆดูชิ้นหมูยอจ้ะ โอ้โหจุกๆเลยอะ ยอมรับว่าแล้วลูกค้าของพี่แอมเนี่ยหนาแน่นมากๆอ่ะ นี่ค่ะ ตำป่านะคะไปค่ะของเจ๊แอมค่ะ นัวมาก โอ้ ปลาร้าพี่ก็ทำเองนะท่านผู้ชมอร่อยนัวนะคะ ลูกค้าเยอะเยอะนะท่านผู้ชม ขายดีมาก มะละกอวันหนึ่งอ่ะ30 โลเลยนะ หน่อไม้ หอย หมูยอคือปังมากอ่ะเลย นี่ค่ะ ขายมา20 กว่าปีแล้วนะคะท่านผู้ชมคือ ตัวตั๊กเองเนี่ยจำไม่ได้เนาะจำพี่แอมไม่ได้ คือแก่งคอยเนี่ยเคยไปถ่ายพี่แอมทีนึงแล้วเขาขาย ไก่ย่างอย่างเดียวนะคะ ก็คือไม่รู้เลยว่าพี่เขาเนี่ยขายส้มตำ อันนี้คือแบบไม่รู้จริงๆนะพี่เขาทักว่าจำไม่ได้ก็จำไม่ได้จริงๆนะ อร่อยมากค่ะสำหรับใครนะคะ ที่อยากมาทานร้านส้มตำ101นะคะ ของพี่แอมนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่ตลาดหน้าวัดกระดานนะคะ ทุกวันจันทร์ศุกร์อาทิตย์ หรือเปล่าจำไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวตักขึ้นให้แล้วกันนะคะ ที่ใต้คลิปเนาะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะไว้พบกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อร่อยมาก